สวัสดีตอนเช้าวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ เราจะเดินทางจากขอนแก่นไปภูกระดึง ตอนนี้เป็นเวลา 6:14 น.นะครับกับผู้ร่วมโดยสารครับ ผู้โดยสารคนที่ 1 โบ จากช่องโบทีอินเดอะไว ผู้โดยสารคนที่ 2 บิวตี้ จากช่องคุณอำนวยศรี
สู้ค่ะสู้แบบ
ผู้โดยสาร 2 ท่านนะครับ กับผู้ขับ 1 ท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดเช็คอินแรกน่าจะเป็นกินข้าวที่ชุมแพ นะครับ
นี่ค่ะสตอรี่
ตอนนี้
ที่บอกว่า
7:30ครับ ถึงปั๊มน้ำมันชุมแพ แวะกินข้าวกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นข้าวมันไก่รวม 60 บาท นะครับ ปั๊มน้ำมันชุมแพนะ ปั๊มปตท.ชุมแพนะครับ อันนี้ก็ 60 บาทเหมือนกัน หมูขาหมูกรอบนะครับ ขาหมูกรอบ 60 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงนะครับ เรากำลังจะออกจากปั๊มชุมแพ ปตท.ชุมแพนะครับ ไปที่ภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปถึงนู่นแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งครับ ก็ไปกินกาแฟกันก่อนครับ กาแฟภูผา ไป Black coffee เย็นไม่หวานครับ
ไปกดล็อก
เติมพลังกาแฟกันก่อนละก่อนขึ้นภูกระดึง
อืมนัวมาก
ชื่นใจ ไปเดินทางกันต่อ
อีกนิดเดียวเหมือน